จะมาแนะนำนี่ค่ะ เจ้าตัว timer ตั้งเวลาหรือเครื่องตั้งเวลาในการรดน้ำของเรา เหมาะกับสวนในบ้านสวนเล็กสวนน้อยสวนหย่อมหรือพี่ๆที่ต้องการเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดต่างประเทศหลายๆวันนะเรามีทั้งหมด4รุ่นเลยนะคะแต่ละรุ่นแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น timer แบบดิจิตอล1ทางนะคะสามารถตั้งเวลาได้ทั้งหมด3โปรแกรมนะคะโดยแต่ละโปรแกรมสามารถตั้งความถี่ในการรดน้ำหรือเลือกวันในการรดน้ำได้ด้วยนะคะหากใครที่ต้องการรดน้ำแบบที่นอกเหนือคำสั่งที่เราตั้งไว้ก็ให้เดินมากดนี่ค่ะแบบ manual กดที่ปุ่มน้อยๆตรงนี้ได้เลยนะคะตัวนี้นะคะทางน้ำเข้าเป็นเกลียวในขนาด6หุนทางน้ำออกก็เป็นเกลียวนอกขนาด6หุนเช่นกันค่ะแนะนำใช้ถ่านอัลคาไลน์นะคะ 3A 2 ก้อนนะคะแล้วก็ไม่ต้องกลัวน้ำจะเข้าไปในถ่านเลยนี่ค่ะตัวฝาครอบนะคะจะมีซีลกันน้ำอย่างดีเลยตัวถ่านอัลคาไลน์นะคะใช้กับ timer ตัวนี้ได้ประมาณ 1-2 เดือน timer ดิจิตอลแบบ 2 ทางนะคะสามารถเลือกโซนรดน้ำได้หรือสามารถรดน้ำพร้อมกันได้ทั้ง 2 โซนเลยทางน้ำเข้าก็จะเป็นเกลียวในขนาด 6 หุนแล้วก็ทางน้ำออกก็เป็นเกลียวนอกขนาด 6 หุนเช่นกันข้อควรระวังในการเปิดน้ำทั้ง 2 โซนพร้อมกันนะคะเพราะว่าจะทำให้หัวจ่ายน้ำของเราหรือสปริงเกอร์ของเราเนี่ยให้น้ำในปริมาณลดน้อยลงนั่นเองนะคะส่วนตัวนี้นะคะเป็นถ่านอัลคาไลน์ขนาด 2A ใช้ 2 ก้อนนะคะแล้วก็เหมือนเดิมจ้ะตัวฝาตัวนี้นะคะก็จะมีซีลกันน้ำเข้าให้เช่นกัน แบบนี้เลย timer สั่งการผ่านมือถือแบบทางเดียวนะคะโดยเชื่อมต่อบลูทูธและ gateway ตัวบลูทูธนะคะจะสั่งการระยะใกล้ส่วนเจ้า gateway ตัวนี้นะคะจะสั่งการระยะไกลนะคะตัวนี้ควบคุมการปิดเปิดน้ำโดยสั่งการผ่านแอปพลิเคชัน Tuya Smart หรือ Smart Life ทั่วไปก็ได้ห่างได้ไกลถึง 48 เมตรเลยใส่ถ่านทางด้านหลังอย่างนี้เลย นี่ค่ะ ป้องกันน้ำถึง 2 ชั้นเลยนะ ด้านนี้นะคะแนะนำเป็นถ่านอัลคาไลน์เท่านั้นนะเพราะว่าเวลาใช้งานเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณ 1-2 เดือนเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็น timer สั่งการผ่านมือถือเช่นกันแต่ตัวนี้สามารถแบ่งโซนในการรดน้ำได้โซนซ้ายโซนขวาหรือรดพร้อมกันทั้ง2โซนได้สั่งการผ่านแอปพลิเคชันเหมือนเดิมจ้ะตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อกับบลูทูธแล้วก็ gateway ได้เช่นกัน gateway สามารถอยู่ห่างกับตัวเครื่องได้ถึง 48 เมตรเลยนะคะตัวทางน้ำเข้านะคะจะเป็นเกลียวในขนาด 6 หุนแล้วก็ทางน้ำออกก็จะเป็นเกลียวนอกขนาด 6 หุนเช่นกันค่ะ ตัวฐานนะคะตัวนี้นี่จะแนะนำใช้เป็นถ่าน alkaline ขนาด 2A 2 ก้อนนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นถ่าน alkaline จะสามารถใช้งานได้ 1-2 เดือนเลย เดี๋ยวเรามาดูราคาของแต่ละรุ่นกันนะคะ TIMER ดิจิตอลแบบทางเดียวตัวนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 1,150 บาท ส่วน TIMER ดิจิตอลแบบ 2 ทางตัวนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 1,800 บาท สั่งการผ่านมือถือแบบทางเดียวจะอยู่ที่ 2,250 บาท ตัวสุดท้ายของเรานะคะ สั่งการผ่านมือถือแบบ 2 ทาง จะอยู่ที่ 3,500 บาทค่ะ หากพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อสินค้าได้ผ่าน Line @kanokonline หรือช่องทางที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ได้เลย